ไลฟ์สดด้วย
เฮ้ยดีใจหน้าผมโผล่ด้วยอ่ะ
นี่เราไลฟ์ก่อน Lazada อีกนะคะ
<laughs> ชื่อเล็กนะครับพี่เล็กวันนี้คุยกับน้องมิน
วันนี้เราทำงานด้วยกัน
ตัวจริงสวย มาก
โอ้โห มากขอบคุณค่ะ
มาก สวยจริงเลยจริง
โอ้ โอเค
ไลฟ์ครับ
โอเคเริ่มแล้วใช่ไหมฮะ
แล้ว
เริ่มแล้วใช่ไหมฮะโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ follower ที่ติดตามเพจของ Lazada อยู่นะครับ ฮอตจริงๆบ่ายนี้ฮอตยิ่งกว่าอากาศแต่ว่าเป็นนางเอกสุดสวยที่อยู่ข้างผมคุณมินพิชยาวัฒนามนตรีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กับ บอกคุณผู้ชมที่ดู Facebook Live ตอนนี้อยู่มินสวยมากจริงๆ
<laughs>
แล้วเคล็ดลับความงามแล้วก็ผิวสวยของมินวันนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาคุยให้ฟังด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดตามดูอยู่นี่คือหนึ่งในกิจกรรมของแคมเปญครบ 5 ปีของ Lazada นะครับ Birthday Campaign Surprise เกิดทั้งทีดีลดีต้องมีให้ครบแล้ววันนี้ดีลดีมีเพียบนะมินช่วงนี้อากาศร้อนเป็นไงมั่ง
ค่ะ ก็ช่วงนี้ฮอตค่ะอากาศก็เลยร้อนไปด้วย
อ๋อ
<laughs> ก็จริงๆแล้วก็อย่างเห็นมิน
อ่ะ
คัดครับ
ตัดคัดคัดนิดนึงค่ะ มันมีปัญหานิดนึงนิดนึงค่ะ
error นิดนึงครับโทษที
อ๋อ
ครับ
ก็คือใหม่หมด
ได้ครับ
แต่ว่าเรารู้แล้วนะคะในวิน
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
ไม่เป็นไรครับ
ขอโทษขอโทษจริงๆค่ะ
เฮ้ยมินผมขอถ่ายรูปเซลฟี่กับมินได้ไหมผมมีความปลื้มมาก
It's okay ได้ค่ะ ได้เลย
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้
แต่
หนึ่ง